โอเคผมสวัสดีผู้ชมครับอยู่เกม Left 4 Dead 1ใน part ที่ 22 แล้วนะครับผม ไปพร้อมกันไหม ไปกันแล้วกันนะเอ้ย นี่ ผมมักจะลืมตลอดเลยแม่งพร้อมลุยต่อเฉยเลย มียานี่อันนึง
Watch my back.
แต่มึง โอ้โหสยองกันละ ไปกัน พร้อมแล้ว นี่อะไรเนี่ย รถรางขนรถนะฮะ อีคอมมิ่งแท็ก มาดิอีคอมมิ่งแท็กก็มาดิมาดิมากูไปแล้วเชี่ยเฮง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไก่กูไก่ กระเด้งหมดเลยดูมันทำ ดูมันทำ อย่าเคลี้ยง โอ้ โอเค
Gotta heal. Let me heal you up. Hey, Bill, might be a good time to patch yourself up.
โอเคขอบคุณครับ
Go ahead and take this.
Thanks.
ตอกแตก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  แตกตอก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  What the hell What the hell What the hell ฮึส
The honest to God military.
ชิบหายแล้วฮันเตอร์ แล้วกูเห็นอะไรไหมเนี่ย
Here they come.
ไอ้คอมมิ่งไอ้คอมมิ่ง มาดิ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  เฮ้ยเจอแล้ว นี่ไงบ้านนี่ไงไม่รู้ไปที่บ้านก่อนน่าจะที่บ้านเนี่ยแม่ง
Get to the farmhouse.
วิทยุวิทยุวิทยุ นี่ไง
Ammo here. Hello.
พอดูครับ โฮดิชีกับกันได้ยินเสียงผู้รอดชีวิต
Come on, man, cover me.
อ๋อ
This first aid will help.
โอเค ครับผม เอาอีกก็เอาชีวิตรอดครับผม ว่าไงไง
Copper truck.
จำกลัวตายเลยเว้ยหาห้องดีๆหลับหน่อย นี่ห้องเด็กนี่ เออ หลังไหนวะหลังไหน ห้องนี้ไงจะ work ห้องนี้ไงจะ work ขึ้นมาได้ไหมเนี่ย โอ้ยโอ้ยกูโดนไงเนี่ยอยู่กันที่หัวบันไดดีกว่า
Reloading!
เฮ้ยสู้ไว้เงี้ยสู้ไว้เงี้ย เออกูอยู่ห้องน้ำอยู่ห้องน้ำดีกว่าแม่ง สบายใจผมอยู่ห้องน้ำสบายใจโอ้โห ห้องน้ำห้องน้ำ
It's close.
สู้ไป ดูชะตากรรมโอ้โหโหโห ไปเลยไปเลยไปเฮ้ยมาได้ไงเนี่ย
Reloading.
เอา สบายอู้เชี่ย อะไรเข้าน้ำอยู่เข้ามาไหม สบายมากเลยอะ ดู โอ้ จริงๆสบายจริงๆโอ้ยเฮ้ย
Look out!
Reloading!
สะดุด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 บันไดสะดุดซี่บันได
I'm reloading.
ชิบหายแล้ว หัวเอาไงดีวะ อยู่ข้างนอกกูอยู่ข้างในกูอยู่ข้างในเนี่ยกูกลัวไม่เอากูอยู่นี่อะ สู้ๆนะกูกลัวอยู่นี่แหละ แข่งเข้าบ้านมาแล้วแหงมาแล้วแหงมาแล้ว เวียงแล้วเวียงแล้วเวียงโอ้วิ่งเข้ามาไหมเนี่ยเวียงแล้วอย่าเข้ามาดิ จะฮุบบ้านกันมั้ง
Oh, hell yes!
ไงวะเอาไงวะเอาไงวะเฮ้ยมันเข้ามาไม่ได้เหรอแฮง ไหนวะแฮงอยู่ไหนวะ แฮงเข้าบ้านไม่ได้เหรอแฮง ก็เชี่ยแล้ว แม่งเข้ามาแล้ว มาแล้วเข้ามาใครดีใครรอดก็กูลงไปแล้วกูลงไปแล้วเพื่อน สู้ๆนะ สู้ๆนะ ใครสู้ไงใครสู้ไง หนุ่มหนุ่มน้อยอยู่นี่ โอเค โอเคนี่แหละปะโถเอ้ย ต้องให้ออกมาช่วยเดี๋ยวดูแม่งกระจายกันหมดฮะทิ้งกูอยู่คนเดียวชิบหายแล้วกูว่าละมาดิมาดิมาดิ เฮ้ยบิวมาอยู่ด้วยกัน ข้างล่างเขาสู้กันอยู่ครับอย่างมันเลยข้างล่าง ส่วนเราฮะซอมบี้ไม่รู้หรอกว่าเราอยู่นี่ ก็เชี่ยแล้วแม่ง
Reloading.
มาดิมาดิมาดิ ไอคอแคกไอคอแคก ทำไมมันไม่ดำเนินการต่อไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย มาดิมาดิมาดิ
Reloading.
ผมว่าอยู่อย่างนี้นานเกินไปแล้วผมว่าลองออกไปดูข้างนอกบ้างดิ โอ้ยเชี่ย
Reloading.
โอเค โอ้ my god เงียบกิ๊บเงียบกิ๊บ มาละ Boomer alert แต่ว่าแฮง alert มากกว่าดิเชี่ย
This is bad.
โอ้ย โอ้ my god
Thanks.
Thank you
Truck's here, let's go!
เสียงอะไรวะ มาแล้วเหรอมาแล้วเหรอ หิวก่อนหิวก่อน ไปเร็วไปเร็วไปเร็วไปไหน หนูหนูหนูโอ้เชี่ยมาเป็นรถทั้งหางเลยไปเร็ว โอ้เชี่ยเกลือเชี่ย โอ้เชี่ย แฮงไม่งอยู่ข้างในเอาเชี่ยเอา หนีรอดไปอีกครั้งครับผม โอเค อีก3 part นะท่านผู้ชมฮะ โอเคเดี๋ยวงั้นก็สำหรับวันนี้ขอจบเพียงที่ผมเจอใหม่ part หน้าผมนะขอให้ผู้ชมผมไปผมบ๊ายบายครับไปแล้วครับ